สำหรับคอนเซปต์ของพวกผมที่คิดมานะครับผมสำหรับหม้อแขกตรากระต่ายแบกเห็ดนี้นะครับเราจะเล่าถึงความผูกพันผ่านยุคผ่านสมัยครับผมส่งต่อรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่พ่อแม่นะครับไปงานบวชของลูกชาย งานแต่งของลูกสาว งานวันเกิดของหลาน งานแซยิดของคุณปู่คุณย่า และหม้อไม้นี้นะครับก็อยู่คู่ทนทานกับครอบครัวของเราเสมอครับ
ว้าว สุดยอดครับคุณวิน ผมชอบไอเดียของคุณวินมากที่นำความรู้สึกของคนเนี่ยมาเล่นกับผลิตภัณฑ์
กับ
มันดูเพิ่มมูลค่าให้กับ product ผมยังไงก็ไม่รู้
ใช่ครับ ขนาดผมฟังนะครับผมบอกเลยว่าดูดีมากสมกับเป็นพี่วินจริงๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เธอจะชมเขาทำไมวะ วันนี้เขาเป็นคู่แข่งเรานะเว้ย
งั้นเดี๋ยวผมว่าเรามาฟังคอนเซปต์จากฝั่งนู้นดีไหมครับผมคิดว่าทางครีเอทีฟของเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอเหมือนกัน
คุณวิน ทำตัวเป็นพระเอกเลยนะคะ เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเสนองานเนี่ย
ผมก็พูดไปงั้นแหละพี่ไอ้บอมไม่หอยเนี่ยสู้ผมไม่ได้หรอก
ไม่น่าชมให้เสียปาก
โฆษณาของผมนะครับจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีหัวเหมือนหม้อใบนี้ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนเนี่ยเขาก็ต้องโดนรังเกียจเพราะว่าเขาเป็นไอ้พวกหน้าหม้อ แต่ว่ามีวันหนึ่งครับเขาได้เจอแม่ครัวสาว ที่เข้าใจและก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของไอ้หน้าหม้อครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็คบกันแล้วก็เปิดร้านข้าวหมกไก่จบอย่าง happy ending คอนเซปต์เนี่ยก็จะว่าด้วยคุณค่าจะอยู่กับคนที่คุณคู่ควร
เป็นไง
คุณหอย ผมชอบไอเดียคุณมากที่คุณนำเสนอความสนุกสนานลงมาในผลิตภัณฑ์
อุ้ย โอ้โหขอบคุณครับ
ใช่
คิดทั้งคืนคิดทั้งคืน เป็นไงครับพี่วิน พวกผมเนี่ยก็ทำการบ้านมาเหมือนกันนะครับ
อุตส่าห์ใจดีกับพวกมัน เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ เก่งมากครับโอ้โหสมแล้วนะครับที่เคยเป็นลูกน้องของผมน่าจะเรียนรู้อะไรมาเยอะจากผม
แต่ก็ไม่จริงทั้งทุกอย่างนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างจริงๆแล้วเนี่ยพวกผมสองคนก็คิดเองได
ใช่ครั้บ
แต่ว่าพี่วินน่ะเขาเก่งนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยขนาดเมาไปกำกับลูกค้ายังจับไม่ได้เลย
เฮ้ย
จริงจริงจริง
ตอนแรก จะมาแค่ present งานไปไปมามาแต่ได้ดูวางมวยกันแล้วเนี่ย มันมัน
<laughs>
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน